ก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้ พบกับครูเติ้ลนะครับในการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับเป็นการ ทบทวนนะครับเรื่องที่เรียนไปแล้วนะครับเป็นเรื่องของการ นับเวลานะครับการดูเวลานะครับ มาดูกันเลย นะครับมาดูอย่างแรกนะครับ ก็คือนะครับส่วนประกอบของนาฬิกานะครับมีอะไรบ้างนะครับส่วนประกอบของนาฬิกานะครับอย่างแรกก็คือหน้าปัดนะครับ2นะครับเป็นตัวเลขบอกเวลานะครับ3เป็นเข็มสั้นนะครับซึ่งเป็นการบอกเวลารายชั่วโมงนะครับและสุดท้ายนะครับเป็นเข็มยาวนะครับซึ่ง บอกเป็นรายนาทีนะครับ ซึ่งเมื่อเข็มยาวนะครับวน ได้12ช่องนะครับ จะเท่ากับว่าเข็มสั้นนะครับเดินได้แค่1ช่องเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับอันนี้เป็นการนะครับบอกช่วงเวลานะครับซึ่งการ บอกเวลานะครับแบ่งเป็น2ช่วงนะครับก็คือการบอกเวลากลางวันนะครับแล้วก็กลางคืนนะครับซึ่งกลางวันนะครับเริ่มตั้งแต่6นาฬิกาก็คือเข็มยาว ชี้เลข12นะครับเข็มสั้น ชี้เลข6นะครับจนถึง 18นาฬิกานะครับส่วนกลางคืนนะครับก็คือเริ่มนับนะครับเราเริ่มนับตั้งแต่18นาฬิกานะครับ จนถึง6นาฬิกาก็คือเช้าของอีกวันหนึ่ง นะครับก็คือ12ชั่วโมงนะครับ กลางวัน12ชั่วโมงกลางคืน12ชั่วโมงนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าการนับเวลานะครับเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะแบ่งเป็นช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืนเหมือนเดิมนะครับ มาดูนะครับครูเติ้ลนะครับกำหนด เข็มสั้นนะครับให้อยู่ ระหว่างเลข10กับเลข11นะครับหรือ22กับ23นะครับแล้วก็เข็มยาวนะครับชี้เลข10นะครับ มาดูกันว่าจะ การอ่านนะครับในแต่ละช่วงเวลานะครับ เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ เฉลยนะครับ ในช่วงเวลากลางวันนะครับอ่านว่า 10 นาฬิกา 10 นาทีนะครับหรือว่าภาษาพูดของเราก็คือ 10 โมง 10 นาทีนะครับส่วนเวลากลางคืนก็คือ 22 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาพูดในช่วงเวลากลางคืนก็คือ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่ม 10 นาทีนะครับที่เราเรียกกันนะครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดนะครับ อันนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดที่ครูเติ้ล ได้ให้ นักเรียนไปลองฝึกทำดูนะครับคำชี้แจงอ่านว่าอะไรนะครับพิจารณารูปนาฬิกาแล้วเขียนบอกเวลานะครับทั้งเวลาและกลางวันและกลางคืนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างในข้อที่1นะครับ เขียนว่า 15 นาฬิกา 29 นาทีนะครับส่วนเวลากลางคืนนะครับ อ่านว่า 3 นาฬิกา 29 นาที นะครับ อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับการเขียนบอกเวลานะครับโดยการใช้มหภาคหรือว่าทวิภาคนะครับก็คือใช้จุดกับ จุด2จุดนะครับก็คือไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับใช้ได้ทั้งสองกรณีนะครับใช้ได้ทั้ง2อย่าง2แบบนะครับ ครับสำหรับวันนี้อันนี้นะครับเป็นใบงานอีกใบงานหนึ่งนะครับที่ครูเติ้ลได้ให้นักเรียนไว้นะครับเป็นการเขียนบอกเวลานะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับโดยใช้ มหภาคนะครับและทวิภาคนะครับพร้อมทั้งเขียนคำอ่านนะครับ ลงในช่องว่างนะครับครูเติ้ลนะครับจะทำให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง1ข้อนะครับและที่เหลือนะครับอยากให้นักเรียนลองได้ฝึก ทำด้วยตัวเองดูนะครับมาดูกันนะครับว่าวิธีการทำหรือว่าวิธีการเขียนที่ถูกต้องเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับในข้อที่1นะครับนักเรียนจะสังเกตว่า เข็มสั้นนะครับชี้อยู่ระหว่างเลข1กับเลข2นะครับส่วนเข็มยาวนะครับชี้อยู่ที่เลข6นะครับ เขียนบอกเวลาได้ว่า 13:30 น.นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับเขียนได้ทั้ง2แบบนะครับ เขียนแบบไหนก็ถูกนะครับ อ่านว่าอะไรนะครับอ่านว่าอะไรนะครับ 13:30 น.นะครับอันนี้คือช่วงเวลากลางวันนะครับหรือว่าภาษาพูดของเราก็คือ บ่ายโมงนะครับ30 นาทีนะครับมาดูกันในช่วงเวลากลางคืนบ้างนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับ เขียน ว่าอย่างไรนะครับ 1:30 น.นะครับ 1:30 น.คำอ่านนะครับคำอ่าน ตามที่ครูเติ้ลได้ พูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือ 1:30 น.นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในข้อที่1นะครับส่วน ในข้ออื่นนะครับครูเติ้ลก็อยากให้นักเรียนนะครับได้ลองฝึกทำด้วยตัวเองดูนะครับ ครับครูเติ้ลนะครับขอจบการนำเสนอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของ เวลานะครับ ก็เป็นการทบทวนนะครับหวังว่านักเรียนนะครับคงได้นำความรู้นะครับนำไปใช้ในการประกอบการทำใบงานนะครับได้อย่าง ถูกต้องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ